สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะการถอนเงินของแอดนะ จากแอป TikTok นั่นเองนะคะ จากการทำภารกิจนะ ส่วนใครอยากรู้ว่าแอป TikTok นี้แอดถอนได้จริงไหมนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับแอปนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมนะคะ ก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะคะ เพื่อนที่เราแนะนำนะคะ เมื่อทำการสมัครต่อลิงก์เรานะ ทำการกดดาวน์โหลดต่อลิงก์เราแล้วก็สมัครสำเร็จนะคะ เราก็จะได้นะคะ จะได้เงินรางวัลนะคะสำหรับเงินพิเศษนะ อันนี้ก็คือแอดทำภารกิจสำเร็จนะคะภารกิจแรกแอดรับไปแล้วนะคะ สามร้อย ภารกิจที่สองนะคะ แอดได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แอดก็ถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้า True Money Wallet นะคะ สำหรับใครที่กำลังสะสมแต้มอยู่นะคะ และกำลังจะถอนนะคะ สำคัญมากนะคะ ก็คือการตั้งค่านะคะ ใครที่ยังไม่เคยตั้งค่านะ พอกดถอนแล้ว ทางแอปเขาจะให้เราตั้งค่านะคะถ้าใครไม่สะดวกถอนเอ่อถอนเข้าพร้อมเพย์นะ ก็ให้เอ่อถอนเข้า True Money Wallet นะ การตั้งค่าสำคัญมาก เบอร์ True Wallet สำคัญมาก ถ้าสมาชิกนะคะ ถ้าสมาชิกใส่เบอร์ผิดนะคะ ทางแอปเขาจะไม่รับผิดชอบนะ เวลาเราถอนเงินน่ะ มันขึ้นสำเร็จแต่เงินไม่ไม่เข้าเอ่อไม่เข้า True Money Wallet ของเราก็เพราะว่าเราตั้งเบอร์ผิดนั่นเองนะคะ เพราะว่าแอดแอดถอนตลอดนะคะ ก็คือแอดถอนตลอดเลยนะคะ ก็คือเข้าตลอดนะ ไม่เคยว่าไม่ได้นะ เพราะว่าการตั้งค่าเบอร์ True Money Wallet นี่สำคัญมาก ถ้าผิดแม้แต่ตัวเดียว เงินก็ไปเข้าเอ่อ True Money Wallet ของคนอื่นแล้วนะ ก็คือเราจะไม่ได้นะ บัญ- บัญชีนี้ก็คือเราแบบจะเสียไปเลยนะ จะบอกให้นะคะ ดังนั้นสมาชิกก่อนตั้งค่าก่อนจะถอนนะคะ ตั้งตอนตั้งค่าน่ะ กรอกเบอร์ดีๆ ทวนดูหลายๆครั้งนะคะ ให้มันถูกต้องแล้วค่อยตั้งค่านะคะ อันนี้นะคะก็คือแอดทำภารกิจครบจริงๆนะคะ ก็ถอนมาแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ก็เป็นสะสมใหม่นะคะ สะสมใหม่นะคะ แอดจะถอนได้ก็ต่อเมื่อพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้แอดถอนไปแล้วนะคะ แอดถอนเงินไปแล้วนะคะ ถอนได้วันนะวันละครั้งนะคะสำหรับแอป TikTok นี้นะ ถอนได้วันละครั้งนะ แต่ถ้าวันไหนนะคะ เราทำภารกิจสำเร็จนะ ทางแอปเขาก็จะให้เราถอนเงินได้หมดเลยนะคะ ถ้าสมมติว่า เราทำภารกิจตัว หนึ่งพันห้าร้อย นี่นะคะสำเร็จนะ เราก็สามารถที่จะถอนตัว หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็บวกที่เราทำไว้นะคะ คือถ้ายอดตรงนี้มันขึ้นเท่าไหร่เราสามารถถอนได้หมดเลยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำภารกิจสำเร็จนะ ถ้าเราทำภารกิจไม่สำเร็จนะคะ เราก็จะถอนได้วันละสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ต่ำสุดก็คือ สิบห้า บาทนะคะ ถ้าใครถอนครั้งแรกก็จะเป็นขั้นต่ำสามบาทนะ ดังนั้นนะคะ การเชิญเพื่อนนะคะ การเชิญเพื่อนก็ให้เรากดเชิญตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม ไลน์ ตามกลุ่ม Facebook นะคะ หรือว่าจะส่งลิงก์ให้ทางอีเมลก็ได้นะคะ เมื่อสมาชิกนะคะ กดที่ลิงก์ของเราแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้สมาชิกฟังดีๆนะคะ เพราะว่าสมาชิกหลายๆคนมากนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมเชิญเพื่อนนะคะ ไม่ได้คะแนนไม่ได้แต้มอะไรประมาณนี้นะคะ ทางแอป TikTok เขาแบบได้ป้องกันการแบบว่าเราฉ้อโกงหรือเราโกงเขาปั๊ม ไอ ดี อะไรประมาณนี้เพื่อจะเอาแต้มของเขานะคะ ดังนั้น ถ้าเราใช้ Wi-Fi เดียวกันหรือว่าเครื่อง ที่อยู่ในบ้านเดียวกันน่ะเขาจะจำนะคะ ก็หลายๆคนเลยที่ทำแล้วก็บอกว่าไม่ได้มันก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ของแอดก็ไม่ได้นะ ของแอดมีโทรศัพท์หลายเครื่องหลายเบอร์ก็ตามนะ แต่ถ้าเราใช้ Wi-Fi เดียวกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะ แต้มก็ไม่ขึ้นนะคะ ต่อให้เราเปลี่ยนชื่อใหม่เบอร์ใหม่ แต่เขาก็คือระบบเขาประมวลมาเราไม่ได้นะคะ ถ้าเขาถ้าเราได้นะคะ เขาก็จะประมวลให้เราเองนะ ดังนั้น ถ้าเชิญเพื่อนแล้วไม่ได้แต้มก็เป็นเพราะสาเหตุนั้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมาชิกตอนที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบหรือว่าตอนสมัครนะคะ สมาชิกใช้สมมติว่าสมาชิกใช้ Facebook ใช่ไหม ถ้าเรานะคะใช้ล็อกอินสมัครนะคะ ใช้ Facebook นะล็อกอินเข้ามาสมัคร Facebook ที่เรา ได้สมัคร Facebook อ่ะเรา กรอกเอ่ออายุมากกว่า สิบแปด ปีหรือเปล่านะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าทางแอป TikTok เขาให้ใช้งานของแอปเขาก็คือมีอายุมากกว่า สิบห้า ปีนะ สำหรับการเชิญเพื่อนนะคะของแอดไม่มีให้ใส่รหัสเชิญนะคะ คือ ตอนรุ่นแรกๆที่ทางแอปเขาให้เชิญสมาชิกอ่ะ เขามีให้ใส่รหัสเชิญนะ แต่ของแอดอัปเดตใหม่แล้ว ไม่มีให้ใส่รหัสเชิญนะคะ ดังนั้นมีวิธีวิธีเดียวก็คือนะคะ ให้นะคะให้สมาชิกหรือให้เพื่อนนะคะที่เราแนะนำดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะคะ ก็คือกดตรงนี้เท่านั้นนะคะ หลังจากหลังจากกดตรงนี้แล้วก็จะลิงก์ไปที่ Play Store จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดแล้วก็ทำการสมัครนะคะ สมัครแล้วก็ ยอมรับข้อตกลงนะคะ มีมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีประมาณนี้นะคะ ก็คือใส่ข้อมูลให้ครบนะคะ ถ้าได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็คือทางระบบเขา ตรวจจับนะคะว่าเราใช้ ไอ พี เดียวกันนะคะ เพื่อจะปั๊มคะแนนแต้มอะไรนี้เขาก็จะไม่ให้นะ อันนี้อยู่ที่ระบบนะ บางบางทีนะคะแอดก็ไม่ได้เหมือนกันนะ สมาชิก กดดาวน์โหลดผ่านลิงก์แอดนี้เยอะมากนะคะ แต่แอดก็ได้ไม่กี่คนเองนะคะ ดังนั้นอยู่ที่ระบบเขาจะประมวลให้เรานะคะ หายข้อข้องใจนะคะ สมาชิก เพราะว่าบางคนถามเข้ามาเยอะว่าทำไมเชิญเพื่อนไม่ได้แต้มทำ ทำภารกิจแล้วทำไมไม่ได้เงินนะคะสำหรับภารกิจนะคะ สมาชิก สำหรับแต่ละภารกิจรางวัลพิเศษที่เขาให้เรามานะคะ มันมีเวลานะ ถ้าเราทำไม่ได้ถึงช่วงเวลานะคะ ถ้าเราเหลือแค่ตรงนี้หนึ่งคนหรือสองคนเราก็ไม่ได้นะคะ เหลือหรือว่าเหลือแค่หนึ่งคนเราก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำในช่วงภารกิจ หรือว่าทำภารกิจสำเร็จแล้วเราไม่ได้เงินก็คือ มันเป็นช่วงที่เขาประมวลผลพอดีเนาะ อันนั้นก็แบบโชคร้ายมากๆนะที่ไม่ได้นะคะ อยู่ที่ระบบอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำสำเร็จปุ๊บ เวลาเราเข้าสู่ระบบ มันก็จะเด้งแต้มขึ้นให้เราเองนะคะ สมาชิก มันจะเด้งให้เราเองนะคะ ถ้ามันไม่เด้งขึ้นมาก็แสดงว่าไม่ได้นะคะ อันนี้มีสมาชิกหลายๆคนเลยนะคะ ถามแอดเข้ามา แต่สำหรับแอดนะคะ มีอยู่ภารกิจหนึ่งนะคะ ที่แอดไม่ได้ก็คือ ตรงนี้ของแอดขาดแค่แปดคนนะคะ ขาดแปดคนแอดก็จะได้ หกพัน นะคะ ก็คือแอดก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเชิญสมาชิกส่วนใหญ่เขาก็ใช้แอป TikTok กันหมดแล้วนะคะ ต้องคนที่ไม่เคยเล่นแล้วก็เป็น Wi-Fi นอกพื้นที่นอกบ้านเราอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ Wi-Fi เดียวกันประมาณนี้นะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีด้วยนะคะ ดังนั้นใช้ Gmail Facebook หรือว่า ไลน์ เข้ามาสมัคร TikTok สำคัญมากนะคะ ก็คือ ต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีนะ สำหรับเพื่อนที่เราเชิญนะคะ ก็จะมาอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมาอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็สามารถกดเพิ่มเติมนะคะ ดูว่าใครมาสมัครต่อเราได้ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ ชื่อของทาง สมาชิกที่เขาสมัครเข้ามานะ เราก็สามารถเช็คชื่อเขาได้นะ ถ้าเราจะหาแต้มเองนะคะ เราก็สามารถที่จะกดดูวิดีโอนะคะ ก็คือสูงสุดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย แต้มนะคะ ดูดูคลิป สามสิบ นาทีนะ อันนี้ก็กดคำว่าไปนะคะ ก่อนดูคลิป ถ้าไม่กดคำว่าไปนะคะ ก็จะไม่ได้แต้มนะคะ สำหรับสมาชิกคนไหนนะคะที่ไม่มีปุ่มคำว่าไปนะ คลิปที่แล้วแอดก็ได้สอนไว้แล้วนะคะ ว่าควรทำอย่างไรนะคะ นะ ควรทำอย่างไรถ้าไม่มีปุ่มคำว่าไปนะ ดังนั้นสมาชิกเข้าไปดูคลิปให้จบนะคะ เพราะว่าแอดสอนรายละเอียดไว้แล้วนะ ว่าต้องทำยังไงถ้าไม่มีปุ่มดูวิดีโอนะคะ ดังนั้นสมาชิกดูคลิปให้จบนะ หายข้อสงสัยนะคะ สมาชิกนะว่า บางคนทำไมเชิญเพื่อนแต้มไม่ขึ้นนะคะ อันนี้อยู่ที่ระบบเขาประมวลนะ เขาจะประมวลให้เรานะคะ เพราะว่าพวกนี้เขาตรวจจับการปั๊ม ไอ ดี หรือว่าการปั๊มแต้มต่างๆ เพื่อที่ว่าจะเอาเงินของเขานะคะ ดังนั้นการเชิญเพื่อนต้องเป็นการเชิญเพื่อนจริงๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องปั๊มไม่ต้องอะไรนะคะ สำหรับการสมัคร TikTok อ่ะเขาให้เราใช้งานสมัครได้หลายบัญชีก็จริง แต่ว่าแต้มมันไม่ขึ้นนะคะ ถ้าเราเคยโหลดหรือว่าอะไรมาแล้วอ่ะเราก็คือไม่ได้แต้มนะคะ ถึงเราจะสมัครใหม่ก็ตามนะ ใช้งานได้ก็จริงแต่ว่าเราจะไม่ได้แต้มตรงนี้นะคะ ถอนเงินนะคะ การถอนเงินเข้า True Money Wallet แล้วก็ พร้อมเพย์นะ แต่ถ้าใครสะดวกก็ถอนเข้า True Money Wallet ก็ได้ ที่สำคัญก็คือตรวจทานเวลาตั้งค่าเบอร์ True Money Wallet นะคะสำคัญมากนะ เพราะบางคนถอนแล้วเงินไม่เข้าก็ประมาณนี้ก็คือมีทางเดียวก็คือคุณใส่เบอร์ True Money Wallet ผิดนั่นเองนะคะ สำหรับการทำภารกิจนะ ถ้าเราทำได้เราก็จะได้ตามนี้นะคะ แอดทำสำเร็จแล้วนะคะ ภารกิจสองรับมาแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็เข้า True Money Wallet ของแอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเรากดถอนนะคะ ตอนนี้ True Money Wallet เขาไม่แจ้งเตือนนะ ดังนั้นเราต้องเข้าไปเช็คที่แอป True Money Wallet นะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สมาชิกคนไหนที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์แอดนะคะ แอดก็ขอบคุณมากนะ สำหรับแอปนี้นะคะ เล่นฟรีนะคะทำฟรีแล้วก็ได้เงินจริงด้วยนะ สมาชิกที่เข้ามาใหม่ก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ สมัครนะคะ สมัครให้เรียบร้อยแล้วก็ นำลิงก์ของเรานะคะ ไปเชิญเพื่อนนะ ก็เป็นอีกรายได้เสริมหนึ่งนะคะ ที่เรา หานะคะ หารายได้พิเศษนะคะ ให้กับครอบครัวเนาะเป็น รายได้อีกทางนึงนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะ ลงแค่แรงนะคะ โพสต์หาเพื่อนนะคะ หาสมาชิกนะ ถ้าเรา เชิญเพื่อนแล้วเขาทำสำเร็จเราก็จะได้แต้มนะ ถ้าเชิญเพื่อนแล้วไม่สำเร็จอยู่ที่ทางระบบเขาประมวลให้เรานะคะ เพราะบางครั้งแอดก็ไม่ได้เหมือนกันนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นการถอนเงินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แอดถอนได้จริงนะคะ เข้า True Money Wallet แล้วนะคะ และก็แอดก็ได้ทำการถอนจาก True Money Wallet เข้าธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าใน True Money Wallet แอดจะไม่เก็บเงินไว้เยอะนะคะ พอเวลาที่แอดจะแจกสมาชิกแอดก็จะทำการเติมเข้ามาให้กับสมาชิกนะคะ แล้วก็ เติมเข้ามาใน True Money Wallet แล้วก็ทำการแจกให้กับสมาชิกนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ